สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ tarot หมอแจนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีตุล ชาวราศีกุม และ ราศีมิถุน นะ หมอแจนลืมเลยนะคะ เบอร์เลยนะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานนะคะ วันที่เก้าเดือนเก้า ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ เราจะดูแยกกันเป็นสาม part นะคะ อ่า อดีต ปัจจุบัน แนวโน้ม อนาคตอันใกล้นี้ ไม่ว่าคลิปนี้คุณจะได้รับชมช่วงเวลาไหนก็แล้วแต่นะคะ เป็นพลังงานที่ไม่จำกัดระยะเวลา อย่างเช่นหมอแจนจะอัปเดตพลังงานวันนี้วันที่แปดนะคะ เดือนเก้า แต่พลังงานนี้จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้า อาจจะเป็นสามเดือนนับจากนี้ หนึ่งเดือนหรือหกเดือนก็ได้ ขึ้นอยู่กับพลังงานไพ่นะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยการกระทำของตัวของคุณเองด้วย การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกคลิปของช่องหมอแจนนะคะ สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์นะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้กับสถานการณ์คุณ และในความสัมพันธ์ของคุณ อาจจะเป็นการงานการเงินหรือ นะคะ อาจจะเป็นคำตอบอะไรบางอย่างให้เพื่อนๆก็ได้ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ให้ชาวธาตุไฟไม่มากก็น้อยนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันเลย ขอดูพลังงาน อดีตที่ผ่านมา ชาวธาตุลมนะคะ ตุลกุมมิถุน ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ ชาวธาตุลม คุณเป็นคนที่ใคร่ครวญและก็ไต่ตองนะคะ ทำอะไรช้านะคะ เหมือนคนที่มีภูมิความรู้ มีองค์ความรู้นะคะ ชอบอยู่คนเดียวเงียบปลีกวิเวกสันโดษ ชอบทำ อะไรก็ตามแต่เป็นแบบรูทีนนะคะ เช่น ตอนเช้าทำสิ่งนี้ ตอนกลางวันทำสิ่งนี้ ตอนเย็นทำสิ่งนี้ ตอนกลางคืนทำสิ่งนี้ คุณจะชอบทำอะไรเป็นแบบรูทีนนะคะ ไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงด้วยความรวดเร็ว และคุณก็ทำมันอย่างได้ ประสบความสำเร็จนะคะ บางคนอาจจะลงทุนกับ การศึกษา การมีภูมิความรู้ การตามหาจิตวิญญาณ แสงสว่าง เป็นครู เป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณต่อตนเองและผู้อื่นนะคะ ถามว่าประสบความสำเร็จไหม เป็นความภาคภูมิใจในตัวตนของตัวคุณเองไหม ใช่ค่ะนะคะ ชาวธาตุลม คุณมีพลังงานที่ หนักแน่นและก็มั่นคงในอารมณ์ feeling ของตัวเองไม่น่าเชื่อเลยนะคะมีพลังงานของราศีกันย์ชาวธาตุดินขึ้นมาในพลังงานของชาวธาตุลมตำแหน่งในอดีตนะคะเพื่อนๆถือว่าเป็น energy ที่ดีถ้าในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะมันไม่มี energy ที่ขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ด้วยความรวดเร็ว อาจจะต้องดูสถานการณ์ที่แบบว่าไม่มีความโรแมนติกมากนะคะเป็นความรักที่เป็นแบบผู้ใหญ่แค่ดูหรือมองยังไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่ความรักความสัมพันธ์จะ success อะไรนะคะแต่คุณก็มองหรือใครสักคนที่มองคุณอยู่ด้วยความเชื่อถือด้วยความศรัทธาหรือนะคะอาจจะ รออะไรบางอย่างนะคะรอสถานการณ์บางคนอาจจะไม่ได้มีการพูดคุยความสัมพันธ์มันขยับช้า เพราะว่าตัวคุณอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องอย่างอื่นก่อนอาจจะเป็นงานหน้าที่การงานการเงินหรือความสำเร็จหรือช่วงระยะเวลาในอดีตอาจจะยังไม่สามารถทำอะไรได้นะคะแต่เป็นสิ่งที่ เรามองคนคนหนึ่งหรือคุณอาจจะมองคนคนหนึ่งอาจจะคุยบ้างหรือไม่คุยบ้างนะคะอาจจะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ มันจะเด่นในเกี่ยวกับการที่เราอยู่ด้วยได้ตนเองนะเป็นสถานการณ์ที่เงียบไป สิ่งที่นะคะในอดีตสิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะคะมันเป็นสถานการณ์ของ ความมั่นใจในตัวเองนะตำแหน่งหน้าที่การงานบางคนคุณอาจจะไปเจอ ความรักความสัมพันธ์ที่มันมี ศาสนาปรัชญาหรือวัยวุฒิคุณวุฒินะคะตรงนี้เป็นตัวควบคุมสถานการณ์ทำให้ความรักความสัมพันธ์หรือความรักความสัมพันธ์ที่มีระยะทางบางคนคุณเลือกงานคุณเลือกตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเองหรือเขาคนหรือถ้าพลังงานสลับเป็นคนของคุณก็ไปสลับพลังงานกันนะคะ คุณรู้สึกว่าอะไรก็ตามแต่มันจะต้องใช้เวลาพิจารณาและใคร่ครวญหรืออุปสรรคและปัญหาต่างๆมันจะค่อยๆคลี่คลายและก็หมดไปนะคะสิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะพลังงาน The World นะมีสถานการณ์บางอย่างอะไรเนี่ยนะคะมันจบ นะมันจบสิ้นไปนะคะทีนี้เดี๋ยวขอดูพลังงานปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันของคุณหน่อยนะความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่วันที่เก้าเดือนเก้าของชาวธาตุลมตุลกุมมิถุนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ มาค่ะณสถานการณ์ปัจจุบันคุณเจออะไรปัจจุบันนี้นะคะห้าไม้เท้า ตัวของคุณเองนะคะปกติอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เน้นโฟกัสเรื่องความรักนะคะชอบปลีกวิเวกสันโดษอยู่คนเดียวคุณจะไม่ชอบอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วๆนะคะแล้วก็คุณกำลังรู้สึกว่า ตัวเราอะไม่นิ่งนะคะ ไม่มั่นคงในอารมณ์ feeling ของตัวเองเหมือนในอดีตที่ผ่านมา บางคนอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องความรัก บางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือมีความสัมพันธ์เป็นความรักที่ต้องห้าม หรือเป็นความรักที่ศาสนาประเพณีหรือวัฒนธรรม หรือขนบธรรมเนียมประเพณีมาเป็นตัวกีดขวางความรักความสัมพันธ์นะคะ ในปัจจุบันคุณกำลังรู้สึกคิดและก็วุ่นวายนะคะ อาจจะเป็นการขัดแย้งในอารมณ์ความรู้สึกของคุณเองว่ามันไม่มีความโรแมนติก หรือเป็นความต้องการจริงๆในตัวเองของคุณ มันเป็นการขัดแย้งกับตัวเอง หรือต่อสู้กับตัวเองก็ได้นะคะว่าทำไมเราจะต้องเจอคนคนหนึ่ง ทำไมพรหมลิขิตทำให้เราเจอกับใครบางคนที่ ในสถานการณ์ที่เราไม่เหมาะสมที่จะมีความรักแบบโรแมนติกนะคะ คุณพยายามต่อสู้หรือขัดแย้งกับตัวตนของตนเองนะ เหมือนว่าคิดถึงแต่อุปสรรคปัญหาว่าเป็นความรักที่ไม่ใช่ระยะเวลานี้ที่คุณจะจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือมันดูวุ่นวายนะคะ คุณอยากได้ คุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่มันไปข้างหน้าได้นะ คุณกำลังคิดในสถานการณ์ที่อยากให้มันมีความเปลี่ยนแปลงในความนิ่งเงียบของคุณใดๆอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะ คุณยังปล่อยนะคะ ยังไม่ทำอะไรนะ ชาวธาตุลมตัวของคุณเอง ปล่อยให้มันเป็นไปตามวันเวลาหรือไปเป็นไปตามโชคชะตาที่คุณกำลังจะเจอนะคะ แค่คุณคิดวุ่นวายในอารมณ์ของตัวเอง โดยที่แน่นอนล่ะ คุณยังไม่ขยับทำอะไร โฟกัสที่ตัวเอง งานเงิน การประสบความสำเร็จ มันทำให้ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังรู้สึกนะคะ สิ่งที่มันซ่อนเร้นที่คุณมองไม่เห็นในใจคุณลึกๆ คุณ มองอนาคตถึงการที่มีคนคนนี้นะคะ อยู่ในความรักความสัมพันธ์ หรือในจินตนาการในหัวของคุณ แต่คุณยังไม่ได้ลงมือ action ในความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรนะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่นิ่งหรือเงียบ หรือตัวคุณอาจจะคิดว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักแล้ว หรือคุณไปเจอคนที่เขาปิดใจเรื่องความรักเขาไม่เปิดใจก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าถามว่าจริงๆตัวคุณอะชาวธาตุลมคุณคิดถึงอนาคตหรืออยากจะมีความรักความสัมพันธ์อีกครั้งไหม เพราะคนคนนี้รู้สึกว่าเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุข แล้วคุณก็เชื่อว่าโชคชะตาหรือพรหมลิขิตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเชื่อหรือยึดถือหรือนะเป็นตัวกำหนดให้คุณได้เจอคนคนนี้ แต่มันเป็นแค่สถานการณ์อย่างไม่ใช่นะตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่คุณต้องรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ อาจจะเกี่ยวกับการเงินครอบครัวของตัวคุณเอง หรือปัญหาจากอิทธิพลต่อชื่อเสียงการงานของคุณหรือความสำเร็จของคุณหรืออะไรก็ตามแต่อาจจะเป็นที่ นะคะด้วยเหตุและผลที่มันเป็นปัจจัยภายนอกไม่ได้เกี่ยวกับอารมณ์ feeling ความรู้สึก คุณกำลังตีกันกับเหตุผลและก็อารมณ์ความรู้สึกนะคะ มันต้องจบสถานการณ์สิ่งนี้ไปก่อน สิ่งที่คุณซ่อนเร้นหรืออาจจะไม่ได้บอกคนของคุณนะ มันเป็นสิ่งที่ปิดบังหรือซ่อนเร้นไว้ หรือในใจของคุณนะคะ อาจจะโต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องเหตุผล เราต้องทำสิ่งนี้ดีแล้ว เราต้องอยู่เหมือนเดิมนี่แหละ ทำงานหาเงินตรงนี้ ดูแลครอบครัวเดิมของเราตรงนี้ ถ้าเรามีความรักความสัมพันธ์ใหม่ มันก็จะต้องแปรเปลี่ยนไป งานก็จะไม่มั่นคง ไม่มีชื่อเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะทำให้คุณคิดวุ่นวายนะ และในท้ายที่สุดชาวธาตุลมณสถานการณ์ปัจจุบันคุณก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ เพราะคุณคิดว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตา อะไรที่ทำอยู่ทุกวันนี้เดิมอยู่แล้ว ดีอยู่แล้ว มั่นคงอยู่แล้วนะ ในสถานการณ์การงานการเงินของคุณนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณปล่อยให้มันเป็นโชคชะตาหรือว่าปล่อยให้มันปล่อยให้นะเบื้องบนจัดสรรหรืออะไรก็แล้วแต่ อนาคตนะคะ ใกล้ๆนี้นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ แนวโน้มในอนาคตที่ใกล้ๆนี้ แนวโน้มนี้มันสามารถมีอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นตัวแรงกระตุ้นหรือสิ่งเร้าที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดทั้งมวล ขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตและวิถีชีวิตของคุณเองนะคะ ชาวธาตุลมไม่ได้เกี่ยวกับสถานการณ์ที่หมอแจนอ่านไพ่ให้คุณไป โอเค ตามเข้าใจตรงกันตามนี้นะคะ สถานการณ์อนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณจะได้เจอใครบางคนที่คุณรู้สึกว่า ในหัวใจคุณนั่นแหละนะคะ คุณตอบตัวคุณเองว่าจริงๆอ่ะคุณรักคนคนนี้ คุณรู้สึกกับคนคนนี้จริงๆ คุณรัก <coughs> สิ่งที่ <coughs> ขออภัย สิ่งที่นะคะ คุณอยากเจอหน้าคนคนนี้ ไม่ว่าคนคนนี้กับคุณนะคะ มีทัศนคติหรือรูปร่างหน้าตาเชื้อชาติศาสนาภาษา วัฒนธรรมที่มันแตกต่างแตกแยกหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณสองคนน่ะนะคะ อยากจะอยากจะรักกันน่ะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนต้องห้ามนะคะ เพราะว่าแพะกับเงือกเนี่ยก็ไม่สามารถรักกันได้ แต่แพะก็พยายามที่ทำไมคะ เนี่ยชนแก้ว แปลว่าคุณจะได้เจอใครสักคน ในสถานการณ์มันอาจจะไม่ได้หมายถึงความรักก็ได้นะคะ มันอาจจะหมายถึงเพื่อนนะคะ กัลยาณมิตรนะคะ หรือใครก็ได้ buddy partner หุ้นส่วนคู่ค้า คู่สัญญานะคะ เรารู้สึกว่าโอเคนะ เราเข้ากันได้ดี เราคุยกันได้ดีนะคะ แต่ทีนี้สถานการณ์อนาคตอันใกล้เนี้ย ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกระทันหันเนี่ย หมอเชื่อว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณได้เปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกตัวเอง เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันคุณได้ Wheel of Fortune แปลว่ากงล้อแห่งโชคชะตานี่แหละ ที่มันจะเปลี่ยนแปลงความคิดหรือความเชื่อหรือความรู้สึกของคุณที่คุณจะใช้อารมณ์นะคะ อารมณ์ feeling ออก เอ่อ อารมณ์ feeling นะคะ อ่าฮะแสดงออกหรือนะคะในความรู้สึกของคุณที่ควบคุมหรือกดดันหรือเก็บไว้เนี่ยไม่ให้ไม่ให้อยู่เหนือการควบคุมด้วยเหตุผลหรือสติปัญญานะคะคุณจะใช้อารมณ์ feeling ในการคบหาหรือหรือแสดงออกซึ่งความรู้สึกนะคะต่อคนคนนี้คนของคุณนะคะ มันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยความรวดเร็วบางคนอาจจะรู้สึกว่าคุณจะไม่อยากเจอความรักความสัมพันธ์คุณอยากจะใช้ชีวิตสันโดษปลีกวิเวกโลกส่วนตัวสูงแต่ในอนาคตอันใกล้นี้สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงคือคุณคิดใหม่ออกสังคมเจอผู้คนนะคุณไม่อยากอยู่เงียบเหงาชีวิตจิตวิญญาณของคุณคุณรู้สึกว่ามันมีใครบางคนที่มาเติมเต็มความรู้สึกฟีลลิ่งของคุณและไม่ว่าสิ่งใดที่จะเป็นอุปสรรคหรือปัญหาการขัดแย้งในตัวเองความรู้สึกของตัวเองหรือ ศาสนาวัฒนธรรมภาษาคุณจะก้าวข้ามสิ่งนั้นไปนะคะในความเชื่อเดิมของคุณที่ยึดไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นการตีกรอบของศาสนาภาษาวัฒนธรรมสังคมหรือประเพณีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนอื่นจะมองมาที่คุณหรือจัดหรือตัดสินอะไรคุณก็ตามแต่นะคะตอนนี้นะคะพลังงานของคุณบอกว่าความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นในหัวใจคุณจนมันแบบว่าไม่สามารถนะปิดบังหรือกดความรู้สึกหรือนิ่งเหมือนเดิมแล้วเหมือนในสถานการณ์ปัจจุบันอนาคตอันใกล้นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหรือไม่เกินหกเดือนนี้นะคะคุณกับคนคนนี้เนี่ยจะแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกสองคน คุณจะได้เจอหน้าคนคนนี้แล้วคุณจะบอกความรู้สึกเขานะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่คนที่ไม่แสดงออกความรักคนที่ไม่กล้าคนที่ไม่เชื่อมั่นว่าจะมีใครสักคนมารักฉันได้มากขนาดนี้หรือคุณก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมคุณถึงรักคนคนนี้มากโดยที่มันไม่ได้ง่ายๆเลยในชีวิตคุณที่คุณกำลังคิดเพราะในอดีตคุณกำลังคิดถึงแต่ปัญหาคิดถึงแต่สิ่งที่ไม่ดีคิดแต่ภาพลบนะคะแต่ตอนนี้คุณจะใช้ความรักความรู้สึกนะคะคุณจะความคิดเปลี่ยนไปสิ่งที่ซ่อนนะคะชาวธาตุลมที่ตัวตนคุณไม่รู้ อันนี้นะคะเมื่อกี้หมอ มองเวลาที่คลิปวิดีโอที่กำลังอัดนะ หนึ่งสี่จุดสี่หนึ่ง นะคะแปลว่านะการเริ่มต้นนะพูดคุยหรือบอกความรู้สึกในการติดต่อสื่อสารในอดีตนะคะถึงแม้คุณจะเจอคนคนนี้ถึงแม้คุณจะรู้สึกมากมายแต่คุณไม่ได้สื่อสารบอกเขาตรงๆตอนนี้คุณจะเริ่มพูดเรื่องความรักเริ่ม เรื่องความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นตัวคุณที่พูดออกไป ตัวคนรักของคุณที่หันหน้ามาพูด มาสารภาพความในใจมาบอกความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเกิดขึ้นโดยแบบกระทันหัน อาจจะถึงเวลาที่จักรวาลบอกว่าสิ่งนี้มันควรจะเกิดขึ้นได้แล้ว สิ่งที่แอบซ่อนภายในใจสิ่งที่คุณไม่รู้นั่นไงคะ สิ่งที่หมอพูดไปแล้วนะคะ ไพ่สามใบนี้นะคะ คือเป็นสิ่งที่คุณปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกที่มีต่อคนคนหนึ่งอยู่นะคะ ชาวธาตุลมนะ เจ็ดดาบมันเป็นสถานการณ์ที่คุณหลีกหนีหลบหลีกหลีกเล้นนะคะในอดีตที่คุณรู้สึกว่ามีอารมณ์ feeling นะคะโรแมนติกกลับไปมีความรักมีความรู้สึกเป็นวัยรุ่น มีความรู้สึกที่โรแมนติกกับใครสักคนหนึ่งอย่างมากๆเลย สิ่งที่คุณแอบซ่อนไว้นะเจ็ดดาบมันเป็นสถานการณ์ของความหวาดกลัว ความหวาดระแวงในอดีตคุณอาจจะเคยเจอความรักความสัมพันธ์ที่โดนทอดทิ้ง หรือความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณรักมากๆเลยนะคะ King of Cup นะคะเป็นความโรแมนติกนะคะและนะเป็นสถานการณ์ที่คุณจะแสดงออกซึ่งความโรแมนติก และคุณไม่อยากจะปิดบังความรู้สึกของตนเอง ไม่อยากจะทำลับๆล่อๆนะคะคุณอาจจะเปิดเผยความรู้สึกสองคนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องให้สถานการณ์ผู้อื่นรับรู้ ถ้าสิ่งนั้นมันจะเป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ เช่น บุคคลอื่นนะคะไม่สนับสนุนให้คุณสองคนคบกัน หรือมันจะมีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีหรือศาสนาเข้ามาเป็นตัวกำหนดหรือขีดขั้นความรักความสัมพันธ์ของคุณ เราไม่จำเป็นจะต้องทำสิ่งนั้น เพราะสิ่งในใจของคุณมันบอกว่าเรารักกันแค่สองคน แต่คุณจะสารภาพบอกกับคนของคุณ คนของคุณก็จะเปิดเผยความรู้สึกนะคะ มันจะเป็นความสุขที่ คุณรู้สึกว่าคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ รู้สึกมี passion กับคนของคุณ และคนของคุณก็จะรู้สึกมั่นใจในตัวคุณนะคะ จะไม่รู้สึกแบบว่าฉันจะต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว หรือเขาจะต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ คุณนะคะจะพยายามในความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ในอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะรู้สึกนะคะลังเลสับสนไม่แน่ใจ หรืออาจจะคิดว่าเป็นตัวเลือกทางเลือกความรักนี้อยู่ในห้วงฝันหรือจินตนาการหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณจะได้พบความรักแน่นอนนะคะ ชาวธาตุลมหมอเชื่อเช่นนั้นนะ มันเป็นโชคชะตานะคะ เพราะว่าความรักนี้มันไม่มีข้อจำกัดนะคะ ศาสนาภาษาและวัฒนธรรม มันไม่ได้บอกว่าผู้หญิงต้องรักกับผู้ชายเท่านั้น คนอายุน้อยกับคนอายุมาก มันไม่มีใครมาตีกรอบนะคะ ความรักคือมันเป็นการที่คนสองคนรู้สึกรักกัน รู้สึกมีความสุขหรือรู้สึกดีต่อกันนะคะ สิ่งที่กฎระเบียบหรือวัฒนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มนุษย์เรามาตีกรอบหรือตั้งขอบเขตขึ้นเองภายหลัง อันนั้นคือความรัก มันจะอยู่นอกเหนือนะคะ ความรักของคุณอยู่นอกเหนือสิ่งที่นะคะ สังคมหรือวัฒนธรรมภาษาศาสนาประเพณีกำหนด ขอดูคำแนะนำให้ชาวธาตุลมนะคะ ในการดำเนินชีวิตนิดหนึ่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณนะ วันนี้รู้สึกหมออ่านพลังงานเท้าธาตุลมถึงแม้คุณจะเป็นธาตุที่หมอแจนทำช้าที่สุดนะคะ เพราะว่ามันมียอดวิวน้อย หมอเชื่อว่าชาวธาตุลมบางท่าน คุณไม่ค่อยได้สนใจเกี่ยวกับการดูดวงนะคะ เพราะว่าคุณจะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องโลกสมัยใหม่หรืออะไรแบบนี้มากกว่านะคะ แต่ก็มีบางท่านที่เข้ามาชมนะคะ หมอแจนก็ขอบคุณมากๆเลย วันนี้เป็น energy ที่ความรู้สึกหรือหัวหรือสมองของหมอแจนเนี่ยนะคะ มันเป็น energy ที่โล่งหรือเบาสบาย หมอเชื่อว่ามันเป็นพลังงานที่คุณจะรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่มันเป็นความคิดที่ย้อนแย้งนะคะ บางครั้งอุปสรรคขึ้นอยู่กับความคิดของเราเอง เพราะชาวธาตุลมคุณเป็นนักคิดนักวางแผนนะคะ นึกออกไหมคะ เป็นคนที่ชาญฉลาด มีเหตุและผล คุณอาจจะใช้เหตุและผลมากจนเกินไปในอดีต มันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ช้าหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ชาวธาตุลมนะ นะ จักรวาลบอกว่าคุณสามารถ create นะ ออกแบบชีวิตของคุณได้ตัวของคุณเอง อันนี้มันเป็นการฟังเพลงแล้วก็เล่นเพลงนะคะ และมันเป็นอารมณ์ feeling ที่โรแมนติก เช่น เราเล่นเพลงให้ใครสักคนหนึ่งฟัง หรือเราส่งเพลงให้คนรักของเรานะคะ ถ้าเราไม่เคยทำเราทำเถอะค่ะนะคะ เพราะว่ามันเป็นความโรแมนติกที่ความรู้สึกคนคนหนึ่งที่เรารักและเราส่งเพลงให้ สิ่งนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องพูด คือภาษาเพลงนั่นแหละค่ะ มันเป็นภาษาสื่อรักที่สิ่งที่เราให้คนของเราฟังก็คือมันเป็นสิ่งที่เราบอกรักเขาแบบตรงๆนั่นแหละค่ะนะ ถ้าสมมุติว่าคุณอาจจะไม่ไม่ชิน อาจจะเขินอายนะคะ คุณก็ส่งเพลงให้เขาฟัง คุณออกแบบชีวิตความรักของคุณได้นะคะ ด้วยนะคะ พลังงานที่มันเป็นอิสระนะ The Fool นะ คุณจะไม่ให้หลักเกณฑ์กฎระเบียบหรืออะไรที่มาขีดขั้นความรักของคุณ เช่น นางเงือกรักกับแพะ คุณเห็นไหมนะคะ เอาไป adapt หรือปรับใช้ให้ตรงกับ ไดนามิก นะคะ ของตัวของคุณเองกับคนของคุณนะคะ เพื่อนๆ จะมีการเชื่อมโยงติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ หมดเวลาของการปิดตัวนะคะ การอยู่โดดเดี่ยว หมดเวลาของการที่เราเรียนรู้อะไรบางอย่างในความรู้สึกของเราที่มันทำอะไรต้องถูกต้องอยู่เสมอ มันไม่เป็นการที่ทำให้เรามีความสุขและจิตวิญญาณเราโดนกักขังหรือไม่เป็นอิสระนะ จักรวาลบอกแบบนี้ เราออกแบบด้วยความท้าทายนะ คุณจะมีมุมมองในการคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ แล้วก็การใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตใหม่นะคะเพื่อนๆนะคะ หมอขอไพ่สามใบพลังงาน The Fool กับ The Death นะคะ เป็นพลังงานที่นะคะ ใครสักคนหนึ่งที่อยากจะทำอะไรตามใจตนเองนะด้วยที่เป็นแบบว่าอยากจะทำอยากจะเริ่มต้นอะไรแบบคนโง่ๆที่แบบว่ามันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือปลายทางหรือตอนแก่หรืออีกสิบปีเรากับเขาจะได้อยู่ด้วยกันจะได้แต่งงานไหมหรือจะต้องเลิกหรือจะอยู่กันยันตายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณจะทำสิ่งนั้นนะคุณจะเริ่มต้นสิ่งนั้นแน่ๆน่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าจักรวาลบอกว่าที่เราไม่กล้าเริ่มต้นหรือไม่กล้าก้าวเดินออกไปเพราะมันมีสิ่งเก่าเห็นไหมคะที่ฉุดรั้งคุณไว้พลังงาน The Death คือการตายแล้วเกิดใหม่นะคะอันนี้มันเป็นการ transformation นะคะพลังงานคือหมายถึงว่าสิ่งที่คุณกลัวในอดีตนะคะอาจจะเป็นการโดนทอดทิ้งนะคะความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ success หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างสถานการณ์บางคนนะคะจักรวาลบอกว่าถ้าสิ่งใดที่มันควรจบคุณควรปล่อยนะคะมันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกของเราที่เอามาคิดว่ามันเป็นภาพที่ย้อนแย้งหรือทะเลาะกันในความรู้สึกของคุณที่คิดถึงแต่อุปสรรคปัญหาเพราะในอดีตมันเคยเป็นอย่างนั้นมันเคยเป็นสิ่งนั้นแต่ณปัจจุบันหรือในอนาคตมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะเพื่อนๆนึกออกไหมคุณอาจจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คนคนนี้นะคะที่เขาจัดสรรให้คุณคุณอาจจะต้องเจอคนคนนี้หรือคุณอาจจะใช้ชีวิตไปกับคนคนนี้นะคะด้วยทำไมคะด้วยสิ่งที่แบบว่าเราอาจจะอยู่ด้วยกันนานอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะไพ่นะไพ่สถานการณ์การเริ่มต้นและก็พลังงาน The Death นะคะเห็นไหมคะมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ต้องจบแสดงว่าบางสิ่งบางอย่างต้องจบบางคนนะคะออกจากสถานการณ์หนึ่งจากความเชื่อการยึดติดจากสิ่งเดิมเป็นอิสระนะคะไม่ยึดติดอดีตนะคะไม่คิดถึงอนาคตเราไม่กลัวเพราะ The Fool มันเป็น energy ที่บวกคือการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราลงมือทำเราไม่คาดหวังว่าเราจะสมหวังเราจะสำเร็จหรืออะไรไหมแต่ให้เราลงมือทำสิ่งนี้แหละมันเป็นข้อที่ดีคือเหมือนว่าเราทำอะไรเหมือนคนโง่ๆแต่ถ้าคนคิดเยอะคิดมากคือไม่ทำอะไรเลยถูกไหมคะสิ่งนี้แหละมันจะทำให้เราสัง success หรือสมหวังหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างในอนาคตนะคะเพื่อนๆสิ่งนี้นะคะหมอแจนรู้สึกว่านะมันเป็น energy ที่เอ่อการขอโอกาสหรือชัยชนะนะคะเป็นชัยชนะที่เอ่อมันเหมือนนะคะ The Death พลังงานใบนี้มันเป็นเหมือนสถานการณ์ที่มีมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเป็นเป็นอุปสรรคปัญหาหรือวุ่นวายในความรู้สึกของคุณนะคะสังเกตนะคะแม่มดน้อย Fairy Tale เนี่ยนะคะเหมือนว่าขอร้องให้คนคนนี้ช่วยนะคะช่วยช่วยเหลือหรือสิ่งนี้ที่ผ่านเข้ามานะคะผีเสื้อตัวนี้คือ การเข้ามาเพื่อหยุดหรือเพื่อปราบปรามสิ่งเลวร้ายที่มันเป็นในอดีตให้มันเป็นสถานการณ์ที่หยุดหรือตายหรือจบไปนั่นเองเห็นไหมคะแสดงว่าอุปสรรคและปัญหาหรืออะไรในชีวิตคุณเนี่ยคุณจะทิ้งหรือคุณจะปล่อยนะคะจักรวาลบอกว่าจบสิ้นสถานการณ์เดิมเถอะนะคะบางสิ่งบางอย่างจะเปลี่ยนแปลงการงานชีวิตของคุณหมอเชื่อว่าชาวธาตุลมคุณจะปล่อยตัวเองออกจากกฎระเบียบนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ได้ผิดต่อใครนะคะเราทำเพื่อความสบายใจจิตวิญญาณเราไม่จำเป็นจะต้องให้สิ่งเก่าสิ่งเดิมมามาคุมขังและเราไม่มีความสุขบางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้ทำผิดต่อใครนะคะเพื่อนๆนึกออกไหมคะมันเป็นสิ่งที่ดีเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายเราไม่ได้ทำผิดเอ่อกฎเอ่อเขาเรียกว่าอะไรศีลธรรมในห้าข้อนั้นเราไม่ได้ผิดศีลข้อไหนนะคะความรักมันอยู่เหนือสิ่งอื่นนะถ้าคุณสองคนรักกันโดยที่คนคนหนึ่งโสดอีกคนคนหนึ่งก็โสดนะคะเพื่อนๆเอาไปปรับใช้ในเลเวลของคุณเองนะคะอันนี้เป็นคำแนะนำของจักรวาลสิ่งเก่าสิ่งเดิมควรหยุดนะคะและคุณควรเริ่มสิ่งใหม่ create ชีวิตได้ด้วยตัวคุณเองอาจจะเป็นงานก็ได้เงินก็ได้หรือสถานที่นะคะบ้านหรือครอบครัวหรืออะไรก็ตามแต่นะมันเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับอิสระ เช่นคุณเรียนจบมหาลัยคุณเป็นอิสระนะคะคุณออกจากหอพักมหาลัยคุณออกจากบ้านคุณเรียนจบแล้วคุณไปใช้ชีวิตของตัวคุณเองการเริ่มสิ่งใหม่นะสิ่งที่นะเนี่ยนะมันเป็นสถานการณ์นี้สิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะคำแนะนำจากจักรวาลนะคะเพื่อนๆในสถานการณ์ในอดีตนะคะโอ้มันบอกชัดเจนเลยนะคะเพื่อนๆนะคะเขาบอกว่ามีใครบางคนนะคะยื่นไมตรีให้คุณนะนะคุณนะคะ สับสนลังเลใจ มีตัวเลือกหรือมีทางเลือกหรือมันมีหลายอย่างที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จก่อนแต่คุณก็อยากมีความสุขคุณกลัวความรักความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานคุณอยากได้พลังงานที่มันเบาสบายคุณไม่อยาก commitment หรือคนคนนั้นอาจจะไม่อยาก commitment เช่น เป็นพลังงาน energy ที่แบบจีบๆหรือ flirt flirt หรือว่าอ่าเย้าเย้าแย่ๆกันอะไรอย่างเงี้ยมีพลังงานที่แบบมีความสุขนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะคะคุณชอบ energy ที่เบาสบายแบบนั้นพอเป็นพลังงานที่จะเครียดหรือซีเรียสหรืออะไรก็แล้วแต่คุณนะคะสับสนลังเลหรือมีความหวาดกลัวคุณกลัวจะไม่มีความสุขเพราะความรู้สึกที่ขัดแย้งกับตัวเองหรือความเจ็บปวดในอดีตนะคะสิ่งที่ซ่อนไว้นะคะสิ่งนี้แหละ บางครั้งคุณก็คิดว่ามันจับต้องไม่ได้ไม่รู้จะเลือกอะไรดีนะคะแต่ในท้ายที่สุดคุณจะได้คำตอบคุณจะเอากลับมาคิดพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่คุณรอคอยหรือความสุขของคุณนั้นคือใครนะคะคุณจะได้คำตอบสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆนะ เอาราคานะน่าจะประมาณนี้ธาตุลมนะคะ ตุลกุมมิถุน ถ้าคุณคลิปนี้อ่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือขอบคุณหมอแจนที่ให้นะสิ่งที่มีประโยชน์ต่อพวกคุณนะคะ หวังว่านะพวกคุณนะคะจะได้รับสิ่งดีๆไปที่คุณติดตามช่องนี้จากหมอแจนนะคะ เอาละค่ะนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ